สวัสดีครับก็กลับมาพบกับการสาธิตการติดตั้งอุปกรณ์ประหยัดน้ำมันดิจิตอลเทอร์โบสำหรับวันนี้ติดตั้งกับรถเกี่ยวข้าวเจ้าหนุ่มไวไฟ ขั้นตอนแรกจะเป็นขั้นตอนการหาตำแหน่งเพื่อติดตั้งตัวบอดี้ดิจิตอลเมื่อเราได้ตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วเราก็ทำการติดตั้งได้เลย ขั้นตอนต่อมาก็คือขั้นตอนการหาตำแหน่งเพื่อเจาะรูใส่สายดิจิตอลและก็เจาะรูเพื่อยึดกาวมีเนียมสำหรับรถคันนี้ตำแหน่งเจาะรูจะอยู่ที่ท่อ AD เมื่อเราได้ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วก็ทำการถอดท่อออกมา เมื่อเราถอดท่อออกมาเสร็จเรียบร้อยเราจะใช้กาวมีเนียมวัดระยะในการเจาะรู การเจาะรูจะมีด้วยกัน2รูด้วยกันรูแรกจะเป็นการเจาะเพื่อยึดกาวมีเนียมรูที่2จะเป็นการเจาะเพื่อใส่สายดิจิตอล เมื่อเราได้ตำแหน่งรูแรกแล้วเราก็ทำการเจาะได้เลย ระยะในการเจาะรูควรห่างจากปลายปากท่อประมาณ 2-3 นิ้วหรือตามความเหมาะสมของรถคันนั้น ขนาดของรูที่เจาะเราจะใช้ดอกสว่าน2หุ่นในการเจาะรู เมื่อเราเจาะรูแรกเสร็จเรียบร้อยต่อมาเราจะนำกาวมีเนียมมาใส่ในท่อจากนั้นก็นำน็อตมาขันให้แน่น เจาะรูครั้งที่2จะเป็นการเจาะเพื่อใส่สายดิจิตอล วิธีเจาะรูที่2เราจะเจาะให้อยู่ฝั่งตรงข้ามกับรูแรกเสมอ นี่คือลักษณะการเจาะรูและการยึดกาวมีเนียมที่อยู่ในท่อ ขั้นตอนการหาไฟบวกในขั้นตอนนี้เราต้องเปิดสวิตช์กุญแจทุกครั้งเพื่อให้ระบบไฟทำงาน และก็กระแสไฟที่เราหาได้ต้องผ่านสวิตช์กุญแจเท่านั้นคือสามารถเปิดแล้วไฟติดปิดแล้วไฟดับ กระแสไฟที่เราหาจึงจะสามารถใช้งานได้ วิธีหาไฟบวกก็คือเราจะใช้เข็มเสียบตามตำแหน่งสายไฟต่างๆที่เราต้องการหากระแสไฟ ถ้าในกรณีเจอกระแสไฟจะมีไฟติดอยู่ที่เข็ม จากนั้นให้ลองปิดเปิดสวิตช์กุญแจเปิดไฟติดปิดไฟดับแสดงว่าสายไฟที่เราหานั้นสามารถใช้งานได้ เมื่อเราหากระแสไฟได้แล้ว ขั้นตอนต่อมาก็คือขั้นตอนการฝากสาย วิธีการฝากก็คือเราจะใช้สายกาวที่ต่อออกจากกล่องดิจิตอลมาฝากกับตำแหน่งที่เราหากระแสไฟได้ ขั้นตอนการนำปลายสายใส่เข้าไปในท่อ ในขั้นตอนนี้ก่อนที่เราจะนำปลายสายใส่เข้าไป เราจะตัดความยาวของปลายสายให้ยาวประมาณ 8-10 มิล เมื่อวัดระยะความยาวจากบูชสีเขียว ในการที่เราตัดความยาวของปลายสายให้ยาวเท่านี้ ปลายสายจะทำปฏิกิริยากับกาวมีเนียมได้ดียิ่งขึ้น เมื่อเราตัดเสร็จเรียบร้อยก็นำปลายสายใส่เข้าไปในท่อได้เลย จากนั้นก็นำสาย cable tie มารัดให้แน่น และขั้นตอนต่อมาก็คือขั้นตอนการบานปลายสาย วิธีการบานปลายสายที่ดีที่สุดก็คือวิธีการบานให้เหมือนรูปพัดจีน การที่เราบานลักษณะนี้ ตัวปลายสายจะทำปฏิกิริยากับกาวมีเนียมได้ดียิ่งขึ้น ขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนการเช็ครายละเอียดในการติดตั้ง เช็คในเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆกลับเข้าไปให้เหมือนเดิม เช็คในเรื่องของการเก็บสายไฟต่างๆให้เรียบร้อย จากนั้นให้สตาร์ทรถแล้วสังเกตการทำงานของกล่อง ถ้าไฟเขียวติดอยู่ที่กล่องก็คือการทำงานปกติ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นการติดตั้งดิจิตอลเทอร์โบ ขอบคุณมากครับ